ชีวิตจะมีสุขเมื่อเราเลิกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ประโยคที่เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินกันมาบ้าง แต่ก็อาจมีคำถามหรือข้อสงสัยเกิดขึ้นในใจว่า แล้วทำไมการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ถึงทำให้เราไม่มีความสุข และถ้าเราเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ชีวิตเราจะมีความสุขมากขึ้นจริงไหม ในบางครั้งการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ก็ไม่ได้ส่งผลแย่กับตัวเราเสียทีเดียว เพราะถ้าหากการมองในอีกมุมหนึ่ง ถ้าเราเปรียบเทียบเพื่อให้เรารู้ว่า เรายังขาดอะไรหรือมีตรงไหนที่ควรปรับปรุง การเปรียบเทียบก็อาจจะทำให้เรามองเห็นจุดด้อยในตัวเองได้มากขึ้น และเกิดเป็นแรงบันดาลใจ ให้เราคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เป็นคนที่ดีขึ้น หรือเก่งขึ้นกว่าเดิมก็ได้ แต่ในหลายๆ ครั้งเราหลายคนในที่นี้ก็มักจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งที่บางทีในใจจริงๆ เราก็อาจจะไม่ได้อยากเปรียบเทียบ แต่ความนึกคิดที่เข้ามาวนเวียนในหัวก็คอยทำให้เราคิดว่า ถ้าเราเป็นอย่างนั้น อย่างคนนั้น ถ้าเราได้อย่างคนนี้ ชีวิตเราคงมีความสุขมากกว่าที่เป็นอยู่ ความนึกคิดเหล่านี้จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกแย่กับตัวเอง และไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นหรือมีอยู่เลย แต่เราต้องทำความเข้าใจว่าการที่เราเอาแต่โฟกัสไปที่ความสำเร็จของคนอื่นนั้น มันก็ไม่ได้จะทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างเขาได้เลย อย่าลืมว่าทุกคนต่างอยู่บนเส้นทางของตัวเอง แต่ละคนมีเรื่องราวและประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ด้านที่เรามองเห็นของคนอื่น ก็อาจไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดในชีวิตของเขาเสมอไป ดังนั้นเราจึงควรกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง และมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการก็เพียงพอ แต่มันก็คงเป็นเรื่องยากที่เราจะเลิกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นได้อย่างทันที แล้วเราจะทำอย่างไรได้บ้างล่ะ ให้เรามองเห็นข้อดีในตัวเองมากขึ้น และเลิกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นได้เสียที มาลองดูข้อที่ 1 นึกถึงเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ทุกวันอาจจะไม่ใช่วันที่ดีเสมอไป แต่อย่างน้อยก็คงมีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นในชีวิตของเรากันอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นแล้วทำไมเราไม่ลองชื่นชมสิ่งดีๆในชีวิตเราแทนล่ะ เพราะมันอาจจะทำให้คุณเห็นคุณค่าในเรื่องราวของเรามากขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลย ข้อที่ 2 บันทึกความสำเร็จของตัวเราเอง เมื่อความคิดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเข้ามาในหัวของเรา เราก็มักมองไม่เห็นข้อดีหรือจุดแข็งของตัวเอง ดังนั้นการบันทึกความสำเร็จของตัวเอง จึงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราภูมิใจในตัวเองได้มากขึ้น และสามารถมองข้ามข้อด้อยของตัวเองไปได้ 3. เปลี่ยนความคิดเปรียบเทียบมาเป็นแรงบันดาลใจ หากเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความคิดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นได้ เราอาจจะต้องลองเปลี่ยนความคิดนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเอง เพื่อให้เรากล้าเริ่มต้นลองทำสิ่งใหม่ๆ ในฉบับของเราในแบบของเรามากขึ้น ข้อที่ 4 รักและพอใจในตัวเองให้มากที่สุด บ่อยครั้งที่เรามักจะให้ความสำคัญกับคนอื่น ก่อนตัวเองเสมอ แต่ถ้าเรายอมรับและชื่นชมความสามารถของตัวเองมากขึ้น แน่นอนว่ามันจะทำให้เราเลิกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นได้ และเราก็จะมีความสุขกับชีวิตของตัวเราเองมากขึ้นอีกเยอะเลย แต่สำหรับคำถามที่ว่าถ้าเราเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ชีวิตเราจะมีความสุขมากขึ้นจริงไหม คำตอบของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะสุขมาก หรือบางคนอาจจะรู้สึกสุขมากกว่าเดิม แค่เพียงน้อยนิด แต่ถ้าเราเลิกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เชื่อเถอะว่าเราก็จะมองเห็นข้อดีในตัวเองมากขึ้น สามารถก้าวผ่านความคิดต่างๆ ที่เอาแต่คอยมองจุดอ่อนของตัวเองไปได้ และพร้อมที่จะเผชิญกับเรื่องราวใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตด้วย แม้นว่าสังคมอาจจะทำให้เราเข้าใจมาตลอดว่า ความสำเร็จเท่านั้นที่จะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิใจได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราก็สามารถภูมิใจในตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องประสบความสำเร็จก็ได้ แค่เราพึงพอใจกับชีวิตของเราที่เป็นอยู่ ลองเลิกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น และเป็นตัวของตัวเอง พอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็น ดูอยู่สักครั้งนะคะ ไม่แน่ว่าเราอาจจะค้นพบว่าชีวิตของเราที่เป็นอยู่ มันก็ดีที่สุดอยู่แล้วก็ได้นะ